ตอนนี้ก็กำลัง ไปสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เพื่อนๆนี่ช่างจู ขับรถพาไปส่งนะคะ ช่างจู <laughs> แต่ก่อนก็เป็นหน้าที่ของพ่อจิมนะคะแต่เดี๋ยวนี้ช่างจูมาทำหน้าที่แทนนะ มาส่งพี่สาวออกกับสนามบินนะคะอ่ะตอนนี้ยังรับติดแอร์อยู่ไหมขับไป
อ่ะ รับติดตั้งครับ
อ่ะใครอยากที่จะติดตั้งแอร์ซ่อมแอร์นะคะอ่ะบอกมาเบอร์อะไร
ศูนย์เก้าหกสองเจ็ดสี่สามสี่หนึ่งเจ็ด
ศูนย์ เก้า หก สอง เจ็ด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เจ็ดค่ะบริการแอร์นะคะ
กรุงเทพและปริมณฑลครับ
กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลค่ะนะคะ สมุทรปราการสมุทรปราการได้หมดนะคะ ศูนย์อีกครั้ง
ศูนย์เก้าหกสองเจ็ดสี่สามสี่หนึ่งเจ็ด
ศูนย์ เก้า หก สอง เจ็ด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เจ็ดนะคะบริการจูจูแอร์ค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะใครที่เป็น เอฟ ซี ลูกคุณหนู UK นะแอร์เสียแอร์พังแอร์บ้งนะคะโทรไปได้ขอเบอร์อีกครั้งค่ะ
ศูนย์เก้าหกสองเจ็ดสี่สามสี่หนึ่งเจ็ด
ศูนย์ เก้า หก สอง เจ็ด สี่ สาม สี่หนึ่งเจ็ดนะคะโดยตรงเบอร์ช่างจูแล้วถ้ามีคนโทรมาจีบอ่ะ
โทรโดยตรงครับ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวมีคนโทรมาจีบนะ
โทรมาปรึกษาเรื่องแอร์ครับนะ
แล้วถ้าคนโทรมาปรึกษาเรื่องส่วนปัญหาส่วนตัวล่ะ
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับ
<laughs> คุยไหม
<laughs> ถ้าเกิดเครียดหรือว่า อะไรพวกนี้ไม่สบายใจรับรับคำรับปรึกษาได้
ใส่ด่วนเพื่อสุขภาพเดี๋ยวเจอคนโรคจิตอะป่วยโรคจิตทำไง
<laughs> สุภาพ ก็ถ้า ก็ปรึกษาได้ครับเรายินดีให้คำปรึกษา ก็ว่าคุณจะเป็นโรคจิตแบบไหนอะไรประมาณนี้ครับใช่
<laughs>
คุณอาจจะทุเลาลงอะไรพวกนี้ครับ <laughs>
ปรึกษาปัญหาปวดแตดไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับ <laughs>
<laughs> เพื่อนๆนี่นะคะก็เป็นระหว่างทางที่เอ่อไปสนามบินสุวรรณภูมินะคะเห็นริบๆลับๆนู่นแล้วนะคะทางนู้นเลย นู่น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 นะคะเพื่อนๆ ก็ความรู้สึกนะคะก็เออแม่มาไม่ได้นะคะปีนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าเป็นสัจธรรมชีวิตนะคะวันหนึ่งคนที่เขา อยู่กับเราวันหนึ่งเขาก็อาจจะไม่ได้ มาเหมือนแต่ก่อนนะคะ เหมือนที่เวลาทุกครั้งแชมป์กลับสนามบินน่ะเพื่อนๆกับสุวรรณภูมิเนี่ย นะแต่ก่อนเราก็จะมีพ่อนะคะมีแม่มาคอยยืนรอรับแต่เนื่องด้วยว่าวันเวลามันเปลี่ยนไปทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนไปตามธรรมดาค่ะคนไทยไกลบ้านอย่างเราก็ต้องยอมรับแล้วก็เข้าใจนะคะว่าสุดท้ายแล้วนี่แหละค่ะนะ สิ่งที่เหลือไว้ก็คือความรักความทรงจำนะคะ ความอบอุ่นความผูกพันนะให้ได้คิดถึงกันนะคะแต่ก็ยังว่าน้อยว่าที่ฉันยังโชคดีนะที่ยังได้กลับมาได้เจอแม่นะคะแล้วก็ได้เห็นว่าแกเริ่มเดินได้แล้วนะคะถึงแม้ว่าจะต้องช่วยกันพยุงก็ตามแต่ก็ดีกว่าตอนที่ฉันมาช่วงต้นปีนะฉันไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเพราะว่าเราเครียดไม่ได้มีอารมณ์ในการมานั่งทำโซเชียลมีเดียนะคะแต่ตอนนี้ก็คือมีภูมิเยอะแล้วนะคะก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันกลับมาทำช่องใหม่อีกครั้งนะคะใครที่อยู่เมืองไทยแล้วแอร์เสียช่วงอากาศร้อนๆอ่ะขอเบอร์อีกครั้งค่ะ
ศูนย์เก้าหกสองเจ็ดสี่สามสี่หนึ่งเจ็ด
ศูนย์ เก้า หก สอง เจ็ด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด นะคะ
ยังรับอยู่นะครับงานแอร์
งานแอร์ค่ะบริการจูจูแอร์นะคะน้องชายของลูกคุณหนู ยู เค เองค่ะนะเพื่อนๆอ่ะโอเค
รับอยู่ทุกวันแหละครับ <laughs> ก็รับเป็นกิจจลักษณะนะครับ
ขับไปเลยค่ะ
มีงาน ทำงานทุกวัน
เราติดโซลาร์เซลล์ด้วยไหมรับติดไหม
ตอนนี้ไม่ได้รับนะครับใช่เพราะว่าอ่าตอนนี้ทีมงานมีแค่สามคนเอง
ทำไม อ๋อยังมีทีมงานแค่สามคน
ก็มีแต่แต่ก็มีรับซ่อมรับล้างรับ service อะไรพวกนี้อยู่ครับแล้วก็ติดตั้งเครื่องชาร์จ อี วี ตามบ้านนะครับถ้าเกิดสนใจ เครื่องชาร์จ อี วี รถไฟฟ้าแล้วก็ตอนนี้ก็รับติดตั้งตามบ้านอยู่
โอเคเครื่องรับ อี วี รถไฟฟ้านะคะ
เครื่องชาร์จเครื่องชาร์จ
คือเอาเครื่องชาร์จไม่ใช่เครื่องรับขออภัยเพื่อนๆดูสิความรู้สึกมันเศร้ามันยังไงก็ไม่รู้ว่า แต่ก็ต้องกลับบ้านน่ะ โธ่มันเป็นโมเมนต์นี้อีกแล้วว่าคนไทยไกลบ้านอย่างเราก็ต้องรู้ว่าโธ่พอมันผ่านตรงเนี้ยโธ่สุวรรณภูมิเนี่ย มันใจหายนะมันรู้สึกแบบว่าเฮ้ย ฉันจะต้องกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นอีกแล้วเหรอ การที่เราไปอยู่ที่นู่นน่ะนะเธอฉันจำได้ตั้งแต่วันแรกยันวันนี้เนี่ยผ่านมาแล้วยี่สิบปีเนี่ย นะ เราเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในทุกครั้งที่กลับมาประเทศไทยนะคะเราก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะของของคนที่เรารักอายุเรามากขึ้นนะคะพ่อแม่เราก็แก่ลงนะคะบางท่านบางคนพ่อแม่ก็เริ่มจากไปกันแล้วเนี่ย มันก็เป็นธรรมดาที่ที่เราจะต้อง เติบต้องโตต้อง ยอมรับมันนะคะ นะแต่ที่แน่ๆถ้าเกิดว่าคุณร้อนนะคะอากาศร้อนเมื่อไหร่ก็ติดตั้งแอร์ค่ะ
ครับจูจูแอร์ครับ
จูจูแอร์ค่ะ
ครับ
ศูนย์
ศูนย์เก้าหกสองเจ็ดสี่สามสี่หนึ่งเจ็ด
ศูนย์ เก้า หก สอง เจ็ด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด นะคะบริการจูจูแอร์ค่ะสัจธรรมนะคะอายุคนมันไม่เปลี่ยนแต่ว่าก่อนที่อากาศจะเปลี่ยนเนี่ยนะ ร้อน ช่างจูค่ะนะคะฝากไว้ด้วย
ยินดีให้บริการครับ
ยินดีให้บริ
หน้าร้อนที่จะถึงเนี่ยปีหน้านะให้ผ่านหน้าหนาวหน้าฝนไปก่อนยินดีบู๊เลยเต็มที่เลย
โอเคค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆนะคะ
ดึกดื่นก็เรียกได้ครับ
ว้ายดึกๆดื่นๆเรียกมาทำอะไรอ่ะ
ไม่บางทีมีเคสลูกค้าด่วนเนี้ยทุ่มหนึ่งเนี้ยช่างจูไม่เย็นหกโมงเนี้ยช่วงอากาศร้อนๆจะจัดอะเข้าให้นะ
อ๋อเหรอ โอเค
บางทีถ้า ถ้าเรามีอะไหล่พร้อมคุยเราก็เข้าดูให้ได้
โอเคโอเค
เออบางที
ทุกเพศทุกวัยไหม
บางทีสามสี่ทุ่มยังทำงานกันอยู่เลยตีหนึ่งตีสองล้างแอร์กันอยู่เลยใช่
เหรอ เออเออ ดีละ ดีละ ฝากไว้ด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ ช่างจูนะคะ น้องชายฉันเอง เนี่ยดูดูสิสุวรรณภูมิอ่ะ เธอดูสายการบินไทยนี่ เธอดู เพื่อนๆ กลับไปใช้ชีวิตกันต่อ กลับไปสู้ต่อนะคะ มาไทยทุกครั้งหมดเงินเยอะมากนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร กลับไปก็ไปทำงานใหม่นะคะ อย่างน้อยเราก็ได้ ให้เวลากับครอบครัวนะเพื่อนๆ
ปีหน้ามาใหม่
อืม
ปีนี้มาสองรอบเลย
ก็ต้องมาดูแม่ไง <laughs> ไม่ดูได้ไง ก็ตอนแรกคิดว่าแกจะไม่นี่แล้วถูกไหมล่ะจู ตอนแรกคิดว่าแกจะมาตุริเย่ไปแล้วอะตอนนั้นอะถูกไหม แต่โชคดีที่ยัง ยังแกยังอยู่ให้มาหากัน นะ ก็เลยบอกว่า เออ ให้แก รักษาสุขภาพให้แข็งแรง อย่ากินอะไรเข้าไปซีซัวนะ ลูกจะได้มาหา ต่อปีหน้านะคะ แต่ก็ต้องทำใจเพื่อนๆนะคะ ทุกวันนี้ก็ ปล่อยวางเข้าใจชีวิต นะ ถึงละ ใกล้ถึงละสุวรรณภูมิ อันนี้เส้นอะไรโจ เขาเรียกถนนที่เต้งพามา
สนามบินนะ
มันไม่ใช่ขึ้นบนข้างบนใช่ไหม มันจะมีแบบขึ้นตรงข้างบนใช่ไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่แน่ใจ
เออ เวลารถมัน สมัยก่อนน่ะ ตอนที่พ่อกับแม่น่ะ เพื่อนๆ เอ่อ ตอนที่สนามบินมันเพิ่งเปิดนะ พ่อกับแม่เขาก็เคยขับรถมาวนตรงนี้นะคะ มาดูเครื่องบินเครื่องเบิร์นกันเนาะจูเนาะ
ตามเรื่องมั้ง
<laughs> เป็นอดีตละ เป็นความทรงจำละ
ทริปคอมมาใหม่ไปปีหน้า
จู uh, will you back again next year baby? Will you be back?
Yes.
ไอ้ทอมมันชอบอยู่แล้ว มันชอบทะเล
เกาะช้าง
เกาะช้างไหม
ใช่ Thank
เกาะช้างไหม
Songkran, maybe?
สงกรานต์เหรอ
อ๋อสงกรานต์โอเคสงกรานต์ไปทุ่งวัวแล่นที่เราไปต่อชุมพร
จู says Southern Thailand.
สนุก
<laughs>
Seven Thailand.
สงกรานต์สนุกนะ สงกรานต์เองต้องมาเล่นวันไหลพระประแดงที่บ้านเราเนี่ย
ตายผัวกูจะมาอีกแล้วโธ่
เอง สนุกมากเลยวันไหลพระประแดง ครั้งที่แล้วตัวเองอยู่
ยังไม่ได้ทันเท่าไหร่อะวางแผนจะมาอีกแล้วสงกรานต์
ครั้งที่แล้วอยู่ไหนอยู่
จะบ้าตายหาเงินก่อน
ภูเก็ต
ใช้เงินเยอะมาก
พังงา
มาเมืองไทยแต่ละที
กระบี่
ต้องเอามันเอานางอะย้ายมาอยู่นี่เลยจบ ชอบนักเมืองไทยอ่ะ
มาทำงานนี่
Jules, you want to come and work in Thailand, baby? <laughs> You can work with Joe, baby. <laughs>
Leave all my tools with me.
ไอ้ทอมไปทำทอมทอมแอร์ทอมทอมแอร์ like จูจูแอร์ you another business ทอมทอมแอร์ <laughs> ถึงแล้วค่ะสุวรรณภูมินะคะเพื่อนๆนี่ เสียงประทัดดังกังวานบ้านป่า เธอก็ไม่มาสักที ร้องเพลงสิจู สาวน้อยกลับบ้าน ทำไมที่ในวันนี้ ไม่มีเธอคืนบ้านมา ตรุษจีนมาเยือนแล้วนะ
ลานจอด สุวรรณภูมิ
คนเข้ามาเห็นแล้วมากมี เลี้ยวมองดูชายคาเก่าๆ พะเยาบ้านเกิดคนดี ถึงแล้วค่ะสุวรรณภูมินะคะ Welcome to สุวรรณภูมิ Airport นะคะ เขาคำเคยเดินแจกกันทุกปี แล้วเธอละอยู่ไหนกัน ถึงแล้วสุวรรณภูมิค่ะ ถ่ายรูปก่อนอะ จู เรียนเรียนกับทอมอะ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ได้เวลากลับอังกฤษแล้วนะคะ เครื่องจะออกตอนประมาณบ่ายโมงนะคะ ก็จะไปถึงที่นู่นที่อังกฤษประมาณทุ่ม ทุ่มครึ่งนะคะ ประมาณนั้น เวลาวันเดียวกันเลย แต่ว่าเนื่องด้วยว่าเวลามันห่างกันเจ็ดชั่วโมงเพื่อนๆ ก็ไปถึงปุ๊บก็ เดี๋ยวเราก็ต้องนั่งรถ Uber นะคะ จาก Heathrow Airport กลับบ้านค่ะ ไปเจอกับอากาศหนาวๆที่อังกฤษกัน เต็งจำจุดจอดรถได้ไหม จำได้ใช่ไหมไม่ลืมใช่ไหมไม่หลงไม่ลืมใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันค่ะ เพื่อนๆ น้ำหนักได้คนละ ยี่สิบห้า กิโลนะคะ สองคนก็ ห้าสิบ โลค่ะ แต่ว่าเราใส่ไม่ถึงหรอกนะคะ ส่วนกระเป๋าขึ้นเครื่องก็ได้คนละ เจ็ด กิโลเท่านั้นค่ะ ชอบมากคือตู้เต่าบินเธอวันนั้นฉันไป ฉัน impress มาก ฉันอยากให้อังกฤษมีตู้เต่าบินแบบนี้จัง ประเทศไทยล้ำหน้าไปไกลมาก Baby? <laughs>